มีปัญญาคนหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่า มวลเหล่าผึ้งจะไม่มานะคะเสียเวลาในการอธิบายกับนะคะแมลงวันหรอกว่าน้ำผึ้งดีกว่าขี้อย่างไร นั่นหมายความว่านะคะในเรื่องราวบริบทนะคะของเราที่จะทำอะไร ไม่จำเป็นต้องนะคะไปอธิบายให้ทุกคนได้รับรู้หมด เพราะว่าโลกของแต่ละคนนะคะเขาจะมีประสบการณ์และความคิดเห็นที่แตกต่างกับเราอยู่แล้วนะคะ เรามีหน้าที่ในการที่นะคะทำตามเป้าหมายของเราให้บรรลุนะคะในเส้นทางที่เราปรารถนาและต้องการ เมื่อมันเกิดประโยชน์นะคะน้ำผึ้งที่ผึ้งตั้งอกตั้งใจจะไปนะคะทำกระบวนการให้ก่อเกิดกลายเป็นน้ำผึ้งนั้นนะจะมีประโยชน์มหาศาลต่อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ รวมทั้งนะคะผู้คนที่เอามารับประทานก็เป็นนะคะตัวที่จะเป็นประโยชน์ในร่างกาย ดังนั้นเนี่ยนะคะสิ่งใดก็ตามที่เราทำนะเราจงนะคะมุ่งหน้าทำต่อไปอย่าเสียเวลาไปอธิบายอะไรกับใคร สร้างเป็นผลลัพธ์แล้วตรงนั้นแหละค่ะ มันจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ